ทุกคน ผมเห็นในคลิปเนี่ย มันหลายคลิปแล้วที่เขาเอาเกลือไปใส่รูปลาไหลเนี่ย แล้วก็ปลาไหลมันจะออกมานะ ไป เดี๋ยวเราจะเอาเกลือไปใส่รูปลาไหลนะ ดูว่าปลาไหลเนี่ยมันจะออกมาจริงเปล่า นี่เกลือ เท่าที่ผมคิดดูเนี่ย ไอ้เกลือเนี่ยมันเค็มนะ แล้วก็เวลาเราไปใส่ในน้ำจืดเนี่ย น้ำมันจะเค็มตาม แล้วก็ไอ้พวกปลาที่มันอยู่ในน้ำจืดเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้ แล้วก็มันก็จะออกมาอะไรแบบเนี้ย นี่รูปลาไหล ไอ้รูนี่มันมีตัวนะ วันนั้นผมมาแหย่ดูอะ นี่น้ำมันขึ้นอะ น้ำมันขึ้นๆ ลงแบบเนี้ย มันมีตัวอยู่นะ โอ้ เค็มปี๋ละ โอเคทุกคน ใส่ลงไป นี่ ใส่ไปแบบนี้ละ มันจะออกมาจริงเปล่า นี่ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ ใส่ไปเยอะๆ ใส่ไว้หลายๆ รูนะ ไอ้พวกรูเนี่ยมันน่าเป็นตัวเดียวกันอะ รูมันใหญ่อยู่นะ ไอ้รูเนี่ย นี่เดี๋ยวก็รู้ ว่ามันออกมาจริงเปล่า ถ้าออกมานี่โอ้ ได้ตัวละ นี่ โอ้ น้ำขึ้นๆ ลงๆ นะทุกคน เหมือนว่าปลาไหลมันไอ้เนี่ย มาเดี๋ยวเราแหย่บนนี้ด้วย บนนี้มันน่าจะมีรูอยู่นะ มันน่าเป็นตัวเดียวกันนะ มันออกมาจริงเปล่า นี่ เค็มปี๋ละ นี่แหย่ไว้แบบนี้แหละ ออกมาเปล่า มันไม่ออกมานะทุกคน ไม่ออกมาละ นิ่ง นิ่งมาก เนี่ยผมเนี่ยรอมันได้ประมาณ 10 กว่านาทีแล้ว ไม่ออกมาเลย เงียบกริบ โอ้ ไปไหนแล้วอ่ะ